เสียดายทุกสิ่งที่เคยฝัน ถ้ามันต้องพังลงจากนี้ไป รักเธอ รักเธอ เธอโปรดรู้ไว้
พรุ่งนี้ไปเดินเล่นชายหาดกันนะ
และหวังให้เธอเข้าใจแค่นั้นพอ จะรักได้ไหม จะเหมือนเดิมอยู่อีกไหม
ก็พอแค่นี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็มากับเพลงของพี่บี้ก็คือคำถามของความใน ความคำถามของความไว้ใจนะคะ ก็คือเป็นเพลงใหม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปฟังดูได้นะคะ เพิ่งเจาะมาเหมือนกัน วันนี้ค่ะเราจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารกันบ้าง แต่ว่าอาหารในที่นี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฟัน <laughs> คือไม่อยากจะพูดเรื่องของฟันเลยนะคะ ก็อืมนะเขาบอกว่าแปดอาหารมหัศจรรย์ค่ะ เพื่อฟันที่สวยของเรานั่นเอง ใครที่อยากฟันขาวเนี่ยก็ต้องกินอะไร ที่มันมีเทคนิคอะไรบ้าง อย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้คราบอาหารเนี่ยมันหลุดลอก เราเนี่ยก็ควรที่จะมาดูกันว่า เอ้ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคงไม่พ้นที่จะเป็นแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยนะคะ ดีทั้งลดความอ้วนแล้วก็ฟันอีกด้วย และก็แครอท คือทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันคือผลไม้ที่มันทั้งกรอบ ที่มันเป็นผลไม้กรอบใช่ไหมเวลากัดนะกรุบกรุบโอ้โหอร่อยมาก ยิ่งคนที่ฟันดีเนี่ยยิ่งกินแล้วยิ่งอร่อยนะคะ คือมันจะช่วยกระตุ้นเกี่ยวกับการผลิตน้ำลาย ซึ่งจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดตามธรรมชาติ แล้วก็ด้วยความกรอบ ก็จึงช่วยทำให้มันขัดคราบออกจากฟันในขณะที่เคี้ยวด้วย อย่างที่สองค่ะ ใครจะไปรู้ว่าบรอกโคลี บรอกโคลีเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นบรอกโคลีที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยป้องกันให้คุณเนี่ย เอ่อ แบบว่าที่จะป้องกันคุณเนี่ยออกห่างจากมะเร็งหรือว่าโรคหัวใจนะคะ แต่ว่าก็ยังช่วยปกป้องฟันโดยการที่ว่าสร้างเยื่อ สร้างเยื่อบางๆที่มีฤทธิ์ด้าน เอ่อ ต้านกรดนะคะ ซึ่งจะช่วยปกป้อง แล้วก็เคลือบฟันอีกทีนึง เคยมีงานวิจัยหนึ่งนะคะ จากบราซิลเขาบอกว่าบรอกโคลีเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับการลดความรู้สึกเกี่ยวกับการกร่อนหรือของการเคลือบฟันที่เกิดจากน้ำอัดลมได้กว่าครึ่งเลยทีเดียว ต่อไปข้อที่สามนะคะ ส้มแล้วก็สับปะรดค่ะ ผลไม้ทั้งสองเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับการกระตุ้นของการสร้างน้ำลายเช่นเดียวกันสำหรับส้มนั้นเนี่ย คือ เราเนี่ยลองเอาเอาด้านในของเปลือกเนี่ยมาถูฟันดู แล้วก็จะช่วยทำให้ลดอาการสะสมของคราบ ทำให้ยิ้มของคุณเนี่ยสวยยิ่งขึ้นแม้ว่าฟันคุณอาจจะไม่ได้เรียงแบบเรียงสวยมาก แต่ถ้าเกิดว่าฟันคุณขาวฟันคุณแบบดูดีอ่ะ มันก็น่าจะสวยมากเลยนะคะ ต่อไปสี่คงไม่พ้นน้ำมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ สิ่งที่ต้องลองก็คือน้ำ เอ่อผสมน้ำมะนาวกับเบกกิ้งโซดา เบรก เบกกิ้งโซดานะคะ หรือว่าเกลือ เพื่อให้นำไป เอ่อเพื่อที่นำมาแปรงฟันให้ฟันเนี่ยขาวก็อย่าลืมแบบว่า เขาเรียกว่าไงอย่าลืมที่จะกลั้วปากให้มันสะอาดด้วยน้ำเปล่าเอ่อนะคะหลังจากนั้น <laughs> ก็ต้องขอโทษทีแบบว่ามันตัวหนังสือเล็กมากแล้วตอนนี้ตาก็โหแบบ เฮ้ยอะไรจะหลับอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าลืมบ้วนปากหรือว่าอะไรเงี้ยให้มันสะอาดด้วยน้ำเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่า กรด คือเหมือนกับเราเราแปรงฟันด้วยน้ำมะนาวผสมโซดาหรือว่าเกลือแล้วเนี่ยนะคะเราต้องล้างน้ำด้วยน้ำเปล่าเพราะว่ากรดของน้ำมะนาวเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเคลือบฟันเนี่ยมันกร่อนไปได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยยังมี เคลือบฟันอยู่นะข้อห้าค่ะสตรอเบอรี่ใครจะคิดว่าสตรอเบอรี่มันจะช่วยได้มันแตกต่างจากเบอร์รี่สีเข้มอื่นๆสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะไม่ทำให้ฟันเนี่ยเป็นคราบแต่มันจะช่วยทำให้ขัดฟันลองผสมแป้งนะคะลองผสมกับแป้งทำทำเป็นครีมแล้วก็ทาลงบนฟันเนี่ยสักประมาณห้านาทีแล้วค่อยล้างจะพบว่าฟันเนี่ยดูสะอาดยิ่งขึ้นต่อไปเห็ดหอมอ๋อเห็ดหอมคือความลับที่เอ่ออยู่ที่น้ำตาลค่ะน้ำตาลในเห็ดหอมเนี่ยมันจะช่วยป้องกันเกี่ยวกับการสะสมแบคทีเรียในช่องปากที่นำไปสู่ฟันผุแล้วก็มันจะเคลือบฟันที่มันกร่อนแล้วด้วยข้อที่เจ็ดงาเมล็ดงาเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสครับ สครับสครับที่จะช่วยลดคราบของฟันนอกจากนี้นะคะยังให้แคลเซียมซึ่งจำเป็นต่อเออซึ่งเป็นจำเป็นอย่างมากต่อร่างกายของเราหรือว่าสุขภาพฟันที่ดีเลยนอกจากงาแล้วเนี่ยถั่วถั่วอย่างเช่นอัลมอนด์หรือว่าเอ่อให้ให้มันเป็นแบบ ให้ก็ให้ผลแบบเดียวกันเหมือนกันอย่างเช่นอัลมอนด์อย่างเงี้ยนะคะใครจะคิดว่าเฮ้ยเราไปสเวนเซ่นเราสั่งอัลมอนด์มาเพิ่มมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับเก้าบาทที่เราสั่งไปมันได้ประโยชน์นะต่อไป แปดค่ะข้อสุดท้ายน้ำส้มสายชู Apple Cider คือเขาบอกว่าน้ำส้มสายชูเนี่ย นับเป็นน้ำยาขจัดคราบที่ดีมากมากมากคิดได้ว่ามาก <laughs> แต่ว่ารสชาติอาจจะไม่ค่อยจะเหมาะกับการไปแบบกลั้วปากเท่าไหร่นะคะลองใช้ Apple Cider ผสมกับเบรกเบกกิ้งโซดานะคะทำเป็นครีมไว้ถูบนฟันก็จะดีกว่าคุณหรือเออคุณรู้หรือไม่คะว่าวิธีแปรงฟันที่ดีที่สุดก็คือจับหัวแปรงเอียง สี่สิบห้า องศาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแปรงเป็นวงกลมๆนะคะเหมือนจับดินสอนั่นแหละคุณก็จะได้ไม่แปรงแรงจนเกินไปถ้าเกิดแปรงแรงจนเกินไปก็ไม่ดีบางคนแบบว่าเฮ้ยฉันแปรงแรงเพื่อที่ทำให้ฟันฉันสะอาดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทำให้ สิ่งที่มันเคลือบฟันของคุณนั้นเนี่ยมันหลุดออกไปและทำให้ฟันคุณอ่อนแอขาดแคลเซียมและผุก่อนง่ายและจะเป็นเออเป็นคนฟันเหลืองด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณลิซ่ากูรูมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราแบบนี้แล้วหวังว่าทุกคนจะเอ่อพบกับ jk kik ใหม่ได้นะคะในวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเฮ้ยฟังแล้วแม่งกระดากหูจริงๆเลยไม่เข้ามาแล้วละก็ไม่เป็นไรนะคะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ภาพฉันที่เธอฝันไว้ สุดท้ายไม่ได้เลิกเลย